กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะนะคะมาอยู่ที่บ้านแล้วตอนนี้กำลังทำอาหารเมนูอาหารมีสมุนมาด้วยแล้วก็หอบกับความหิวมาค่ะอ้าวโค ตัดเลยเอาสักประมาณหนึ่งสองสามสี่เอาเอาห้าฟองเอาแถวนี้ห้าฟอง แล้วก็มันมีหอมมาหอมหอมหอมแขกมาได้มีไหม
โอ้ย
ไม่พริกปลาจ่อมนะเอาพริกเป็นพริกสด
ว้าว
อ่า มันพริกสดนี่ไง
เกียร์เป็นไง
งั้นหนูก็ใส่วางนี้ก่อนก็ได้
อ๋อ นี่มีหน่อไม้ด้วย หน่อไม้เหรอ มีน้ำพริกอันนี้ด้วยเหรอ
ก็บอกว่าให้พริกนั้นนะเอาออกมาชุดหนึ่งมาทำหนึ่งจานแล้วกินกับผักแล้วก็ ไอ ไอตัวปลาจ่อมน่ะมันก็ต้องมีด้วยเพราะว่ากินปลาจ่อมกับข้าวน่ะมันอร่อย เออแต่ส่วนอ่ะส่วนคุณอ่ะคุณทำพริกปลาจ่อม ใส่ผงชูรสหน่อยนึงแล้วก็ใส่เป็นเม็ดพริกน่ะเป็นเป็นเม็ดพริกสดน่ะลูกโดดน่ะ
อืม
เออลองไปสักสิบเม็ดยี่สิบเม็ดก็ใส่ไปถ้าไอโคมันกิน เม็ดน่ะ ลืมบอกน้องกายน่ะถ้าน้องกายรู้น่ะคงจะวิ่งมาจากโรงเรียนน่ะวันนี้ต้อง อ่าหยุดโรงเรียนแน่ๆเลย
บอกโคจะมา
ใช่เขาบอกโคจะมาก็อยากเห็นหน้าโคเขาว่างั้น
อืมโคหล่อขนาด
เกี่ยวเลย
ดาราเกาหลีในดวงใจของเขาอะ
ไหน
นี่
อืมโคโคเกาหลี
อย่า
โคเกาหลีหรือเกาลูนนะ
เกาเหลา
เกาเหลา
เป็นเกาหลีแล้วจะมาเป็นเกาเหลาแล้ว
โคโคเกาเหลา
บุญส่งมีมีมีพริกเม็ดกี่กี่กี่เม็ดนะ
อืมหั่นเลย
ไม่ใช่เราใส่เป็นลูกๆเลย
เฮ้ยหั่นดีกว่าหั่นมันกินง่ายกว่า จะซอยก็ได้
อันนั้นอันนี้ของคุณปลาจ่อมนะคุณทำปลาจ่อมสิแต่อันนี้ฉันจะ
เออ ก็ก็รอก็รอ
ไม่แต่ของปลาจ่อมปลาจ่อมไม่ต้องหั่นนะใส่เป็นเม็ดเม็ดไปเลยแต่อันนี้จะทอดไข่
ปรุงไง โอ้ ยมันเผ็ดเกินหรอ
เชื่อเถอะ
เดี๋ยวเขาจะซอย ใส่
เราไปให้คุณแม่ปรุง ไปให้ยายปรุงให้แป๊บหนึ่งว่าต้องใส่อะไรบ้างแต่ซอสอยู่อยู่อยู่ข้างบนนี้นะจะใส่แค่แป้งฟูแล้วก็ ว่ายาย ยายปรุงให้หน่อย
หอมเลย หาช้อนก่อนช้อนอยู่วะ
ใส่ใส่แป้งฟูมา
ช้อนอยู่ไหนวะ
ช้อนอยู่ข้างล่างหน่อยอยู่ตรงล้างจานเห็นไหม วันนี้ได้มาทำอาหารที่บ้านนะคะท่านผู้ชมได้มีเมนูอาหารด้วยนะคะวันนี้หลังจากที่ได้ไป ช่วย ไป ทำ
Đang tử ơi.
วันนี้ <coughs> พอแล้ว
แค่ย่าแกปรุงแล้ว
ปรุงแล้วเหรอปรุงใส่อีกสองลูก ใส่ แกใส่อะไรบ้าง
แกใส่ อะไรอะ รสไอ้ผงชูรสแล้วก็รสดีนี่แหละ
อืม ตอนนี้เราก็ใส่ซอสแค่ตัวนี้หน่อยเดียว
กระจอกนี่ไม่ต้องทำให้สุกนะ
นิดเดียวพอเด้อปลาจ่อมมันไม่ต้องเยอะนะจะกินหมดหรือเปล่ากินแต่พอเหลือเหลือก็หรอ พอละแค่นั้น อะไรมันเยอะๆถ้ามันทำไมมันไม่เป็นชิ้นๆวะ
ไหน
ปลาจ่อมอ่ะ
ก็
ทำไมมันไม่เป็นชิ้นๆอ่ะมามันไม่
มัน มันเละๆมัน
อะไรอย่างนั้น
อืม
เป็นชิ้นๆเว้ย เฮ้อ
มันเป็นเป็น
ปลาจอมอันนั้นมันก็อย่างนั้นแหละ
ค่ะ เปิดมาเปิดแก๊สให้หนู
อย่าเอาเยอะ